สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao หนึ่งหกสองสี่ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันอาทิตย์ เรามาดูกันซิว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนกรกฎาคม จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ สิ่งใดควรรู้สิ่งใดควรระมัดระวังนะคะ ฟังเป็นไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอพลังงานสิบใบค่ะ หกเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ โอ้ การขยับขยายมาแล้วนะคะ การศึกษาเรียนรู้หรือแม้กระทั่งว่าการทำความเข้าใจนะคะ การชนะใจตัวเองก็ได้ เอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะคะ อืม อุ้ยไพ่ของถ้วยขึ้นมาแบบ เดือนนี้เป็นเดือนของ emotion นะคะ ความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ข่าวดีกำลังมา ว้าว ไพ่ positive มากเลยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกลางปีนะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งว่าการเดินทางนะคะ การตอบกลับมานะคะอ่ามีเกณฑ์การเดินทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นผลมาจากการต่อสู้เอาชนะของคุณนะคะ เป็นชัยชนะที่ดีในในด้านของการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการฝึกฝน การเข้าได้รับการศึกษา การทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าการเติบโตในหน้าที่การงานหรือการดำเนินชีวิตนะคะ ความมั่นคงที่ดีนะคะกำลังเดินทางมาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ จะไปเกี่ยวข้องกับความอดทนนะคะ ความฝ่าฟันมานะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะได้รับความสำเร็จแล้วก็ได้รับข่าวดีนะคะ อย่างที่คุณต้องการนะ ทีนี้เรามาดูละเอียดละเอียดกันหน่อยนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นอย่างไร อืม การงานนะคะอ๋อโอเค ว้าว การงานนะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างจะมีความสุขกับการทำงานนะคะ การดึงเอาทักษะความสามารถพิเศษของคุณที่ซ่อนอยู่นะคะ เอามาใช้ที่ เอามาใช้ในหน้าที่การงานของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณจะสามารถแสดงศักยภาพของคุณนะคะ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนนะคะ การงานของคุณจะดึงดูดมาซึ่งเงินนะคะ แล้วก็ความมั่นคงในอนาคตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ ที่เป็นความสามารถของคุณจะสามารถแบบว่าทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันหน่อย คือมันดีอะเนาะ ก็ไม่ ก็จะไม่พูดมากนะคะ <laughs> อ่ะบางคนอาจจะได้รับการตอบกลับตอบรับนะคะ คนที่กำลังหางานอยู่นะคะ เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์นะ บางทีคุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ การเงินของคุณนะคะ การเงินนะคะ จงระมัดระวังในเรื่องของ อ่า เขาเรียกอะไร อืม ช้อปปิ้งเหรอ จับจ่ายแบบว่าออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งว่า อ่า ความ เขา เขาใช้เงินระบายอารมณ์อ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้เงินซื้อความสุขอะไรอย่างเงี้ย อ่า ระวังนะคะ ระวัง ระวังการเป็นสายเปย์ตัวเอง อย่าให้รางวัลกับตัวเองมากเกินไปนะคะ อ่า เดือนนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ย อาจจะต้องรอระยะเวลา เขาเรียกอะไร ใครก็ตามที่ลงทุนนะคะ ขยับขยายหรือแม้กระทั่งว่า อ่า รอข่าวดีในเรื่องของการเงินเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอไปก่อนนะคะ แล้วมันจะมีข่าวดีเข้ามาแหละ แต่เหมือนกับว่ามันจะมีเหตุติดขัดอยู่ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็ รู้อยู่แล้วนะคะ หรือมีลางสังหรณ์อยู่แล้วว่า เออ สิ่งสิ่งนี้มันมาจากอะไร อาจจะต้อง อ่า รอไปก่อนนะคะ รอไปก่อนในเรื่องของการเงิน อ่า นอกจากนั้นนะคะ การ manifest ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ บางคนเนี่ย คือคุณลงมือทำมามากมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วคุณก็จะหาทางออก เหมือนกับว่า คุณ คุณจะมีวิธีการที่หลากหลายในการดึงดูดเงินนะคะ นอกจากการลงมือทำแล้วเนี่ย คุณยังจะสามารถ manifest manifest การเงินของคุณได้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าอยากได้สิ่งใดก็แบบว่า อ่า ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมานะคะ เนื่องด้วยจากความสามารถของคุณที่มีทักษะความสามารถที่แบบเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะคะ คุณจะสามารถดึงดูดสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะ อ่า ในการดึงดูดเนี่ย คุณจะต้องแบบ มีความมุ่งมั่นมากพอนะคะ อย่าทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเองก็คือต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย คุณต้องการอะไรนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันหน่อย ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่นะคะ เดือนนี้นะ อ่า หันหน้าเข้าหากัน ปรับตัวเข้าหากันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์อีโก้ หรือว่าความใจร้อนวู่วามอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ อ่า ดูแลเยียวยากันบ้าง <laughs> เขาเรียกอะไร healing นะคะ ทำอะไรร่วมกัน หรือแม้กระทั่งว่าใช้เวลาในวันพักผ่อนด้วยกันนะคะ การเริ่มต้นแบบ อ่า วันใหม่ด้วยกันที่ดีอะไรอย่างเงี้ย อ่า พูดแต่สิ่งดีๆ อ่าทำสิ่งดีๆร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีมากขึ้นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของอีโก้แล้วก็ทิฏฐินะคะ ดังนั้นน่ะ ปรับ balance ปรับสมดุลในความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ สำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณแบบ คุณเปลี่ยนโฟกัสน่ะ คุณอาจจะเหนื่อยหรือว่าคุณรู้สึกว่ามันมันเบื่อ มันมันไม่เชิงเบื่อ แต่คุณอิ่มตัวในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยแบบว่า อาจจะดูนิ่งๆไม่มีอะไรนะคะ ในเดือนนี้ไม่ไม่มีความไม่มีการพัฒนาแล้วก็ไม่ถอยหลังกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังนิ่งๆไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มี passion แรงกล้ามากเลยนะคะ เป็นคนที่มีทักษะความสามารถนะคะ แต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีความใจร้อน อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าคุณทำอะไรคุณเฉยๆนะคะ หรือว่าคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าใครแอบชอบคุณ หรือว่าจะมีใครเข้ามา แต่ว่าเหมือนกับว่าเดือนนี้ คุณเองก็ยังไม่อยากเปิดใจนะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ อ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มันเป็นดวงรายเดือนมันก็จะไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่ว่าเดือนนี้แอบแบบจันทร์อังคารนี่ยาวมากๆ ไม่ <laughs> รู้พูดอะไรตั้งนานนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ จง จงระวังในเรื่องของ การที่คุณจะอยู่ในสถา- สถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองอะยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป บางคนน่ะชอบที่จะเป็นผู้ให้เหลือเกินนะคะ จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ อ่า ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือก็ดูดีๆนะคะ ไว้ใจได้ไหม หรือว่าเขาจะนำพาเรื่องเดือดร้อนไหมคุณหรือเปล่านะคะ ระมัดระวัง ระวังความใจดีของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าระวังความเกรงอกเกรงใจจนเกินเหตุของคุณนะคะ ปรับสมดุลในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ควรที่จะมีอะไรที่แบบมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะ อ่า ก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า อันนี้ก็เป็นคำแนะนำให้คุณระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์ อ๋อ เดือนนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ จง จงอีกแล้ว เหมือนคำสั่งเนาะ จริงๆไม่ใช่มันเป็นคำที่ติดปากอ่ะ เออ ขออภัยด้วยนะคะ โฟกัสนะคะ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณ รีแลกซ์บ้างนะคะ ทำอะไรที่มันผ่อนคลาย อ่า งานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณชื่นชอบนะคะ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะ ณ ช่วงเวลานี้มันเป็นผลที่ สะท้อนมาจากในอดีตนะคะ ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะคะ อ่าสิ่งที่คุณเจอถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นสิ่งที่แบบเราอาจจะเคยทำพลาดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเป็นในเรื่องดีๆก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราน่ะเคยทำดีกับคนอื่นหรือว่า อ่า ทำดีกับตัวเองนะคะ มีการทำ self love แล้วก็รักตัวเอง เดือนนี้ทำ self love ด้วยนะ อ่า แล้วก็เผื่อแผ่ถึงคนอื่นนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาขอความรู้ความสามารถอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยเหลือเมตตาคนอื่นนะคะ ให้ความรู้เป็นทานนะคะ ก็ได้บุญในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ค่อนข้างดีๆ ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะ ก็ เป็นกำลังใจให้ชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ